สวัสดีครับทุกคนพบกับ O RACUBE ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการเปิดกล่องให้ดูนะครับจาก Candyspeed นะครับผม ก็คลิปในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Candyspeed ด้วยนะครับ ที่ส่งสิ่งนี้มาให้นะครับ โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าว่าคืออะไรนะครับ นี่ครับทุกคนมันคืออะไรเอ่ย นี่นะครับมันคือเสื้อนะครับ จากทาง Candyspeed นะครับผมอ่ามีแมสด้วยครับ แล้วก็มีถุงผ้าจาก Candyspeed นะครับผม อันนี้แมสนี่ถุงผ้านะครับ และนี่ก็เป็นเสื้อนะครับ จากทางร้าน Candyspeed นะครับผม ว้าว ก็สวยเลยนะครับ โอเค ก็สิ่งที่ได้มานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Candyspeed นะครับผม ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ในครั้งนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็มีอีกเรื่องนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับทางร้าน Candyspeed นะครับได้จัดตั้งเพจขึ้นมานะครับ ก็คือเพจชื่อ Candyspeed Cubing Club นะครับผม เดี๋ยวผมแนบลิงก์เพจไว้ในที่ description นะครับผม ซึ่งนะครับเป็นลิเป็นเพจนะครับที่เกี่ยวกับการที่ Candyspeed นะครับจัดตั้งทีมขึ้นมานะครับผม ซึ่งขอเชิญทุกคนเลยนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเป็น cuber นะครับ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับทำ YouTube เกี่ยวกับ Rubik นะครับ สามารถเข้าไปที่เพจนี้ไปไลน์ได้นะครับ เพื่อที่จะมาเป็นทีม Candyspeed กันนะครับทุกคน แต่ว่านะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นแค่ cuber เก่งๆ หรือว่า YouTuber อย่างเดียวนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่ก็สามารถเข้ามาเป็นทีมเป็นส่วนหนึ่งของทีม Candyspeed ได้นะครับผม ก็ขอเชิญทุกคนนะครับเข้าไปดูในที่เพจนี้ได้เลยนะครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณร้านด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ